เดี๋ยวรุ่นต่อไปต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่พิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นผมเองเนี่ยครับคืออยู่กับรถทุกวันก็จริงนะครับ แต่ยังไม่เคยเห็นรุ่นนี้บนท้องถนนเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ นั่นหมายความว่ารุ่นนี้พิเศษแล้วก็หายากมากๆ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับว่าเราจะเป็นรุ่นอะไรนะครับ ตามผมมาเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเติ้ลนะครับ ฝ่ายขายจากเบนซ์ตลิ่งชันครับ
สวัสดีครับ ผมเอกรัชพลนะครับเบนซ์ตลิ่งชันนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราสองคนนะครับก็จะมีรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับที่ด้านหลังของผมนะครับ กับ Mercedes AMG GT 53 4MATIC Plus 4 Door Coupe คันนี้นะครับ เป็นไงเติ้ลชื่อนี่
ชื่อยาวมากพี่เอก
ครับผมเป็นที่ทราบกันดีนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับรถตระกูล AMG นะครับจะมีจุดเด่นอยู่ที่เครื่องยนต์นะครับ เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ GT 53 4 Door Coupe คันนี้นะครับ
ใช่เลย
ขุมกำลังของเขาอยู่ที่ 2,999 C.C. ให้แรงม้าที่ 435 แรงม้า แรงบิดสูงถึง 520 นิวตันเมตร และ0ถึง100 เพียง 4.5 วินาทีเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าทั้งเร็วและแรงมากเลยนะครับสำหรับ GT 53 4 Door คันนี้นะครับ
ใช่ครับพี่เอก ครับ เดี๋ยวผมขอเล่าความพิเศษของรถคันนี้นิดนึงนะครับ โดยปกติแล้วนะครับตระกูล AMG นะครับ จะมีทั้งหมด 7 อย่างด้วยกัน ที่มีความพิเศษจากตัว Mercedes-Benz นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ ช่วงล่างระบบเบรกนะครับ แต่ว่าเจ้า GT คันนี้นะครับ มีความพิเศษยิ่งไปกว่านั้น คือตั้งแต่น็อตตัวแรกนะครับยันน็อตตัวสุดท้ายเลยนะครับ ผลิตโดย AMG ทั้งหมดนะครับ ว้าว พี่เอกเรียกได้ว่าทั้งคันเลย
เยี่ยมเลย ใช่ครับ
ผลิตโดย AMG เดี๋ยวผมพาชมด้านหน้าก่อนเลยนะครับ นี่กระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลย เรียกว่า AMG Radiator Trim นะครับตัวนี้
ดูสปอร์ตหรูมากเลยนะครับ
ใช่ ก็จะให้ความสปอร์ตดุดัน แล้วก็ต่อมาเป็นระบบไฟนะครับ ระบบไฟตัวนี้เจ้า GT ตัวนี้ให้มาเป็นระบบ Multi Beam LED เลยพี่เอก
ระบบไฟอัจฉริยะ
ใช่ เป็นระบบไฟที่ชาญฉลาดที่สุดของ Mercedes-Benz แล้วครับตอนนี้
ครับ
สังเกตด้านในนะครับ จะมีตัวไฟเบอร์คาร์บอนนะครับ
ใช่ไหมครับตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ จะดูมีความพิเศษยิ่งกว่าตัวอื่นขึ้นไปนะครับ ต่อมาเป็นที่ตัวล้อนะครับ
เป็นไงครับเติ้ล
ตัวนี้ให้ล้อมาเป็นลายAMG เลยพี่เอก
ครับ
มาพร้อม 5 ก้านคู่นะครับ ขอบ 20 นิ้วพี่เอก
เดี๋ยว โอ้โห ขอบ 20 นิ้ว
นะฮะ แล้วก็ด้านข้างนะครับ จะเป็นการตกแต่งด้วยสไตล์ AMG Body Styling นะครับ นี่
แล้วที่ด้านหลังอะครับเติ้ลพี่เห็นสปอยเลอร์
เดี๋ยว นี่ ตัวนี้เลยจุดเด่นเขาเลยพี่เอก ตัวนี้จะเป็นตัว
ครับ
AMG Spoiler Lip นะครับ สามารถเปิดปิดได้จากภายในพี่เอกวันไหนอยากขับเรียบๆหรูๆนะครับ ปิดได้ วันไหนอยากซิ่งนะครับ อยากสปอร์ตเปิดขึ้นมาได้นะครับ
แบบเท่ๆนี่
ใช่ เดี๋ยวพี่เอกพาไปดูด้านในว่ามันเปิดปิดกันยังไง
ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตสตาร์ทก่อนนะครับ เสียงเครื่องยนต์นี้กระหึ่มเร้าใจมากเลยนะครับ และบริเวณคอนโซลกลางตรงนี้นะครับ นี่แหละครับ เป็นโครเมียมตัดกับสีดำนะครับ จุดเด่นของเขานะครับ ตรงนี้สังเกตเห็นไหมครับ ปุ่มกดเป็น LCD นะครับ ใช้งานนะครับ กดปุ่มนะครับ นี่ครับ สปอยเลอร์ด้านหลัง นี่ครับเป็น LCD และสำหรับสังเกตดูนะครับที่คันเกียร์นะครับ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ AMG นะครับ นี่ครับต้นแอปเปิลนะครับแล้วก็จะมีวาล์วแล้วก็ camshaft นะครับเป็นสัญลักษณ์ของทาง AMG เลยนะครับอยู่ที่บริเวณคันเกียร์คันนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับ รถ Mercedes AMG GT 53
ครับพี่เอก
ก็ ลืมบอกไปเลยครับราคา
ราคาเท่าไหร่พี่เอก
9,990,000 บาทนะครับ
ครับผมราคานี้เลย9,990,000 บาทครับ
สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการจะมาชมรถคันจริงคันนี้นะครับที่เบนซ์ตลิ่งชัน
ใช่ ต้องบอกก่อนเลยว่าที่พวกเรามานำเสนอกันก็จะเป็นเพียงข้อมูลคร่าวๆนะครับแค่คร่าวๆเท่านั้นแล้วพี่เอกแล้วถ้าลูกค้าท่านไหนเป็นกังวลเรื่องสถานการณ์ตอนนี้ครับพี่เอก
ครับ อ๋อครับ โควิด -19 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อันนี้ก็ต้องบอกว่า บริเวณบริษัทเบนซ์ตลิ่งชันของเรานะครับจะมีจุดคัดกรอง2จุดนะครับก่อนที่จะเข้ามาบริเวณพื้นที่ใช่ครับก่อนจะเข้าถึงพื้นที่ขายนะครับว่าจะเป็นลูกค้ารวมถึงพนักงานนะครับพวกเรานะครับเช้าๆมาครับก็จะมีตรวจวัดอุณหภูมินะครับ
สองจุดเลยครับ ครับผม ครับผม มีการตรวจกรองคัดกรอง
แล้วก็มีจุดที่เรียกว่าจุดคัดกรองถึง2จุดนะครับ
ครับผม
เข้ามาชมดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมพวกเรานะครับและยังไงเดี๋ยวไว้พบกันในโอกาสหน้านะครับสำหรับในรถยนต์รุ่นถัดไปนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผม